สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย วันนี้นะผมก็ อยู่กับนี่เลยแอร์ครับ งานเล็กๆนั้นต้องเรางานใหญ่ๆจากช่างเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ ก็ จะล้างแผงกรองฝุ่นนะ อันแรกก็ต้องเปิดนี่ออก เปิดออกมาเลยนะครับอันนี้ แค่นี้เอง มาดู อันนี้คือตัวดักฝุ่นที่เราต้องถอดออกมา แค่นี้เอง นี่ดูขี้ฝุ่น เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะ นี่ เคาะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ขี้ฝุ่น แค่นี้เองนะครับ ก่อนใส่ก็เช็ด ขี้ผง อันนี้สักเล็กน้อย ใส่ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้มันจะมีร่องของมัน นะ เราก็เสียบใส่ลงไป อันนี้ก็กดใส่ แค่นี้เองนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวดักฝุ่น เดี๋ยวเราก็เอาไปประกอบ ใส่เข้าที่เดิม โอเค เรามาทดลองเปิดแอร์กันนะครับ ใช้ได้ปะ